สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับชื่อน้องจุนซองนะครับ วันนี้น้องจุนซองยังไม่นอนเลยนะครับ น้องจุนซองเกเรมาก วันนี้น้องจุนซองจะร้องเพลงให้ฟัง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิลูก โอ้ย เพลงอะไรอะร้องอีกอะลัดลัดลัดอะ ว้าอียอียโยแล้ว E I E I O Old MacDonald had a farm อะไรต่อ E I E I O สวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับโชว์สิ สวัสดีครับ 안녕 พูดดิ 안녕
อันนู
ว้า 안녕 อันนี้คือน้องเน่ากับพี่หนอน พี่หนอนกับน้องเน่า โปโป้น้องโชว์หน่อยสิ โปโป้น้องโชว์สิ โปโป้น้องน้องเรียกน้องสิ 안녕 น้อง 안녕 น้องให้นาดาฟังหน่อยเหรอ เวล 안녕 안녕 น้อง ไปแล้วไม่เอาแล้ว